แซ่บอีหลีแซ่บอีหลี
เป็นยังไงคะ
แซ่บหวาน
แซ่บเอาความจริงเด้
อ่าความจริง
อร่อยที่สุดในโลก
โอ้ย <laughs> ลองกินให้ดูดิอร่อยไหมคะ
แซ่บ
เยี่ยมใช่ไหม
แซ่บอีหลี
ต้องลองต้องลอง
เหมื อนในที่ตลาดที่เรากินไหม
มันสิหน่วยละโลพุ่นเด้นี่
มันประมาณ5 ลูกโลอะค่ะ
พุ่นอ่ะ
มันไม่เหมือนของตลาดเด้เพราะว่าเราทำอินทรีย์
เนื้อมันหลายมันแซ่บไหม
ใช่เนี่ยฟังจากเสียงกิน อร่อยไหมคะ
กรอบมาก
กรอบมาก โอ้ <laughs> อุ้ยเสียงกิน เสียงกิน
แซ่บคนนึงเขาอีหลี
<laughs> เออ อร่อยนะคะ
ขนาดหนาฝนนะเนี่ย
ใช่ ก็ไม่ถึงกับว่าหน้าฝนถ้าอีกช่วงหนึ่งจะอร่อยกว่านี้ ลูกจะใหญ่กว่านี้อีก
อันนี้มันยังหวานเลย
ใช่ใช่ เป็นไงหนุ่ม หนุ่ม ไม่พูดเลย
บอกยายแซ่บอี
<laughs> อร่อยไหมตัวเล็กอร่อยไหม
หวานฉ่ำ
อุ้ยหวานฉ่ำมากเลยเนาะค่ะ
โอ้มันขับทาเปล่า
กรอบนอกนุ่มใน
โอเค
มันมีแมงเลยแบบ
บะมีเลย
โอเค ก็ดูแม่ห่อสิคะ ดู <laughs>
ปลอดสารค่ะปลอดสาร
ค่ะค่ะ ค่ะว่างๆเพื่อนๆอย่าลืมแวะมาชิมนะคะชมพู่ปลอดสาร
ค่ะขอบคุณมากๆนะคะ
ที่บ้านสวนสุธิดาจ้า ประทับใจไหมจ้าหนูๆ
สวนสุธิดา
ประทับใจ
ประทับใจมากเลยค่ะ
โอเค เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมค่ะ
เยี่ยมเยี่ยม